สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ วันนี้ ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ อาการพี่วันชัย ก็จะมาอัปเดตอาการพี่วันชัยให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ ก็อาการนิ่งนะคะ นิ่งมากเลยนะคะ เริ่มนิ่งเริ่มพูดรู้เรื่องแล้วนะคะ อาการเขากินต้นสับปะรดอยู่นะคะพ่อควานมานี่หน่อยเดี๋ยวเราจะถามพ่อควานนะคะว่าอาการเป็นยังไง ควานมานี่หน่อย จะถามพ่อควานนะคะว่าอาการเป็นยังไงนะคะเช้านี้ บอกแม่ เอฟ ซี หน่อยอาการเป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ สวัสดีครับ
ดีครับ
อาการเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อาการก็ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ออกหน่อยๆไม่ออกเยอะ คาดว่าจะอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ
เขาพูดรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ นิ่งมากอยู่เนาะ
ไม่ได้
เอาลองบอกเพื่อนสวัสดีดู
สวัสดีครับหน่อยเร็วครับหน่อยเร็ว
สวัสดีแม่เอฟ ซี ก่อน
ครับสวยเร็วเสียง
ดูนะคะว่าเขาจะฟังพ่อควานไหม
ครับสวยๆ
พ่อควานกับวันชัยนะคะ เอากล้วยให้กินนะคะ
ครับเสียง
อาการเขาก็เริ่มเชื่อฟังพ่อควานขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มเชื่อฟังขึ้นมาเยอะแล้วนะคะตอนนี้
สนิทก่อนที่เข้า
แต่เขาก็เริ่มเชื่อฟังมากแล้วเนาะพ่อควานนิ่งมากแล้วใช่ไหม
แก้มหน่อยๆ
แต่อาการเขาก็เริ่มฟังเยอะแล้วเนาะก็อาการเช้านี้ก็นิ่งนะคะ นิ่งมากเลยนะคะวันชัย เริ่มเชื่อฟังพ่อควานขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ดูข้างหน้าแล้วก็ข้างๆนะคะ อันนี้คือกินกล้วยนะคะ กล้วย แล้วก็ทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณโดยรอบพี่วันชัยก็ แบบนี้นะคะ โอ้ มีผายลมด้วย สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ
ครับสวยเลยเสียง
ให้พ่อควานสั่งนะคะ
ครับเร็วลูกครับ ครับผม เสียงอะไรเร็ว
อ่า เริ่มมากแล้วค่ะ เริ่มเชื่อฟังพ่อควานขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ อาการเช้านี้ก็ไม่หงุดหงิดไม่มีแบบท่าทางทำใส่นะคะ เชื่อฟังพ่อควานขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็รอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะว่า วันไหนนะคะจะได้ออกเดินจะได้เข้าร่มใช่ไหมวันชัย โอ้โหโอ้โหทำอะไรอ่ะ เขานึกว่าจะเอาผลไม้มาให้นะคะ ที่เขาทำแบบนี้ เห็นพ่อควานถืออันนี้พ่อควานทำความสะอาด เก็บมูลช้างนะคะ โดยรอบที่คุณยายยืนเมื่อวานนะคะ ตรงบิกาจูก็ไม่ออกแล้วเนาะพ่อควานเนาะ ออกแบบใกล้แล้วนะคะ อาการก็เริ่มเชื่อฟังพ่อควานขึ้นมาเยอะ นิ่งมากแล้วนะคะ ตอนนี้พี่พายวันชัยของเรา ก็แม่ เอฟ ซี รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ดูข้างๆนะคะ แต่ก็ยังอ้วนยังอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าช้างใกล้หายตกมันนะคะ เขาให้กินลูกแฟงนะคะ เมื่อวานแม่ควานก็ได้จัดมาสามถุงนะคะ ให้วันชัยกิน เขาบอกว่ากินแล้วจะขับ จะขับน้ำมันที่ยังเหลืออยู่ในตัวเขานะคะ ออกมา ก็เลยตามคนเฒ่าคนแก่พูดนะคะ ก็เลยลองซื้อมาให้เขากินนะคะ เมื่อวานก็จัดมาสามถุงนะคะ สามสิบกิโล จัดมาให้วันชัยกินแฟง แฟงนี่กินแก้อะไรนะพ่อควาน
เป็นยาเย็นครับกัดน้ำมันออกให้หมด
พ่อควานบอกว่าเป็นยาเย็นนะคะ กัดน้ำมันที่ที่ยังคงเหลือในตัวเขาออกมาขับออกมาใช่ไหม ถ้ากินลูกแฟงนะคะ ก็จะทำให้น้ำมันที่ยังเหลืออยู่ในตัวเขานะคะ ขับออกมา คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าแบบนั้นนะคะ เมื่อวานก็จัดให้วันชัยสามถุงนะคะ สามสิบโล แต่ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมพ่อควาน เหลืออยู่เนาะ กี่ลูกเหลืออยู่สี่ห้าลูกนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ได้ให้เขากินไปด้วยตอนเก็บมูลนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะหายตกมันแล้ว เชื่อฟังนิ่ง นิ่งมากแล้วค่ะ อาการตอนนี้ก็นิ่งมากแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันชัยก็อาการก็นิ่งมากเลยตอนนี้ ก็แม่ควานทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ กินน้ำกินอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับในตอนเช้าของพี่วันชัยของเรานะคะ ขนาดตากแดดนะคะ มาจะสองเดือนกว่าจะสามเดือนนะคะ แต่วันชัยก็ผิวพรรณเนื้อหนังดีมากเลยนะคะ แต่ว่าตรงง่ามขาเขาที่น้ำมันไหลใส่ก็จะมีเป็นแผลนะคะ เปื่อยนิดๆนะคะ ตรงง่ามขา ก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ของช้างตกมัน ถ้าน้ำมันตรงบิกาจูไหลออกแรงลดง่ามขานะคะ ก็น้ำมันจะทำน้ำมันเขาเนี่ยจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ ใส่ตัวใส่ผิวหนัง โอ้ให้กินอีกแล้วเหรอ กินลูกแฟงอีกแล้วนะคะ ก็ลูกแฟงก็ทำให้ขับน้ำมันที่ยังเหลือในตัวเขาออกมานะคะ คนเฒ่าคนแก่บอกนะคะ ดูฝั่งนี้จะสวยจะตัวใหญ่มากเลยนะคะวันชัย กินอย่างอเด็ดอร่อยเลย อาการนิ่งนะคะ นิ่งมากแล้ว เริ่มเชื่อฟังพ่อควานมากแล้ว ก็เขาก็จะจำพ่อควานเขาได้แล้วนะคะ น้ำมันก็ไม่ค่อยหยุดไหล วันชัย ดูข้างหน้ามั่งนะคะ เขาหันมาฝั่งนี้นึกว่าจะเอาของ เอาผลไม้มาให้กินนะคะ พี่วันชัย ก็เห็นพ่อควานแม่ควานอยู่ฝั่งนี้ก็คิดว่าจะเอาผลไม้มาให้กิน ขี้อีกแล้ว ทำไมไม่หันตูดไปข้างหลังหน่อย เดี๋ยวก็เหยียบ ย่ำ บิกาจูออกแล้วนะคะแม่ เอฟ ซี ว้าย โชว์ให้แม่ เอฟ ซี ดูเลย วันชัยนี่ โชว์แล้วไม่อายแม่แม่ เอฟ ซี หรอครับ โชว์ขาที่ห้าให้แม่ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะวันชัย เหมือนเขาได้ยินเสียงอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัยช้างตกงาน ช้างตกมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ